เรื่องที่น่าปลื้มใจครับฝรั่งหัวใจไทย มอบแผงโซลาร์เซลล์อาหารแห้งให้กับตำรวจตระเวนชายแดนที่จังหวัดตราดครับที่ฐานตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดตราดครับมิสเตอร์มาร์คเชลลี่นักแสดงชาวอังกฤษพร้อมภรรยาชาวจังหวัดตราดเดินทางมาจากประเทศอังกฤษครับเพื่อนำแผงโซลาร์เซลล์จำนวน 9 ชุดสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อาหารแห้งขนมน้ำดื่ม มามอบให้กับตำรวจตระเวนชายแดนที่ประจำการอยู่แนวชายแดนจังหวัดตราดครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย หลังจากมอบสิ่งของเสร็จมิสเตอร์มาร์คเนี่ยได้บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือไทย หลังจากพูดจบแล้วครับก็ได้มีการถ่ายรูปคู่พร้อมถือธงชาติไทยครับบอกว่าไทยแลนด์สู้ๆฮะด้านทางตชดครับก็มีการขอบคุณคุณมาร์คเชลลี่และก็ภรรยาที่นำสิ่งของมามอบสนับสนุนตำรวจตระเวนชายแดนในครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะแผงโซลาร์เซลล์สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทางตชดเนี่ยต้องการเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าสภาพพื้นที่เนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจะช่วยได้มากครับและก็ขอบคุณไปยังประชาชนที่ยังคงสนับสนุนตชดครับและช่วงเวลานี้ครับก็ได้มีการพูดถึงว่าตำรวจตระเวนชายแดนทุกพื้นที่ของจังหวัดตราดมีความพร้อมมาโดยตลอดตั้งแต่การประทะในรอบแรกกับกัมพูชา ซึ่งตำรวจตระเวนชายแดนทุกนายมีความพร้อมสูงสุด และยังคงตรึงกำลังอยู่แนวชายแดน ติดตามข่าวสารในพื้นที่พร้อมสนับสนุนทหารแนวหน้าจนถึงปัจจุบันครับ สุดท้ายอยากฝากถึงประชาชนอย่าตื่นตระหนกขอให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด ขอให้มีความมั่นใจว่าทหารตชดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะปกป้องอธิปไตยไทย และดูแลประชาชนในพื้นที่อย่างแน่นอนครับ กดหัวใจให้หน่อยครับ